สุดยอดอีหลีพี่น้อง
อ่ะขนลุกพี่น้องเรียกว่าถูกทั้งบ้าน ลูกหลานของ
บ่ถือตักเชียงหัว
บ่ถือจะเคียงหัวอันนี้หมายถึงครอบครัวของ
เว้าเรียงเฮียนนี่
ลูกหลานของแม่เฒ่าพ่อใหญ่คำผาน
แม่ช้างบ้าน
คุณแม่สังวานบ่ถือตะเคียงหัวเมื่อวานนี่ลูกหลานเล่าพากันไปสรงน้ำสรงน้ำคุณแม่ย่ายแม่นบ่
ครับ
แล้วก็สรงอัฐิของคุณพ่อตาพ่อใหญ่คำผานเมื่อวานนี่พากันออกไปวัดแอดมินหน่อยลงเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นในช่องแอปสีฟ้าก็ลงแล้วก็ในช่อง YouTube นี่ก็ลง ขนลุก
ส่งหมาน
โศกหมานสู่คนว่าซั่นในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะในแอปสีฟ้า
แต่ว่าในช่องคนก็เข้ามาเบิ่งบ่หลายดอก
แม่นบ่
เบิ่งบ่หลายก็มีคอมเมนต์อยู่ว่า
อืม ค่ะ
โส่งหมานเด้อพ่อใหญ่จังซี่นะ
อืม
กะจักสิตีว่าจังใดเนาะก็พากันโศกันงูสองโตเดี๋ยวสิขึ้นวิดีโอพี่น้องเบิ่งนำกะอันนี้ก็ดีบ่ได้มาไม่หยังดอกแต่ว่าคำว่ามันเหลือเสือแหม
อืม
เหลือเสือพี่น้องก็เกี่ยวกับงูนี่มันเถอะ คือจัง งวดทำบุญฉลองพระธาตุ หลังมือนั่นหลังมือฉลองพระธาตุปีนี้ล่ะแล้วพี่น้อง งูเขาเฮียน
อืม
งูเขาเฮียนกะจักสิซื้ออีหยัง
อืม
ก็เลยซื้อ บ้านเลขที่
46
46แต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นทางสปป.ทางเพื่อนบ้าน
อืม
พี่น้องก็ออกเลยก็ออก46บัดนี้ มือว่านนี่มือก้อนนี่ไปวัดพี่น้องไปสง ดูไปสงอัฐิของบรรพบุรุษเนาะ ของพ่อเฒ่าของพ่อลุง แล้วก็ไปสงน้ำพระสงน้ำพระธาตุพร้อม
อืม
อยู่บ่ยาพี่น้องเสือบ่ มีงูพี่น้อง สองตัวเพิ่นมาจับคู่กันแหมมาฝันกันพี่น้องมาเกี่ยวกันตามในภาพในคลิปเลยบัดที่นี่ มันก็บ่ไก่คนท่านนี่บัดนี้ห่างจาก
อืม
พ่อใหญ่ผานนี่อยู่กับแม่ยายนี่กับญาติพี่น้องนี่อยู่แค่ประมาณสัก3 เมตรนี่แหละ 2 เมตร3
อืม
เมตร
หมากะเฮาเด้
หมากับเฮากับบ่หนี
หมากะเฮาก็บ่หนีเพิ่นก็บ่แยกออกจากกันว่าซั่น
กับฟันกันบัดที่นี่ก็เลยโศกันว่าเอาจังสี่เพิ่นมาให้โศกสิซื้อตัวใด
ฟัน เพิ่นมาให้เฮาเห็นอ่า
ก็เลยว่างูสองตัวเนาะ ก็สองเพิ่นว่า
อืม
แม่เฒ่าว่า งูก็เป็นเจ็ดเพิ่นว่า
งูเป็นน้ำเจ็ดเพิ่นว่า
ก็เลยซื้อ นี่ล่ะ2 2 7 2 7 7กับ7 7 2 7 7 2พี่น้องไผสิคาดไผสิคิดคำว่าเสียมันอยู่บ่ไก่เลย <laughs> คำว่าเสียผ่านอยู่บ่ไก่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้มาบอกสู่ฟังเพราะว่า
คำว่าเสียบานอยู่ไกล
ไอ้จุดที่มันผ่านมาแล้วล่ะจุดที่ ว่ากันว่าเขาประกาศผลน่ะ
อ่า
มันผ่านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าโอ้เหลือเสือเด้สันดอก แม่นบ่ล่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง บรรยากาศเปลี่ยนจังว่าบ่ถืกจักเชียงหัวแม่นบ่เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่เฒ่า แม่เฒ่าพยาบาลถืกหลายดิ
แม่เฒ่า แม่เฒ่า แม่เฒ่าก็ถืกหลายแม่นเถาะ
แล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นพี่น้อง ถืกเบิดคู่คน
ถืกมาทุกคน
ถืกเบิดคู่คน
แต่ว่าก็บ่หลายคนดอก มี
มีป้าหมาย
มีคนที่บ่แม่นคนในครอบครัวมีผู้หนึ่ง แล้วก็นอกนั้นก็เป็นคนในครอบครัว บ่ว่าสิเป็นลุงเนาะ พี่ชายของแอดมินน้อย แล้วก็มีพ่อใหญ่ผาน มีพี่ชายอีกผู้หนึ่ง
มีแอดมินน้อย แล้วก็มีป้าที่นับถือกัน เพิ่นนับถือวัดพระธาตุพุทธวงศ์ นับถือหลวงลุงอยู่ตะได เพิ่นก็มาร่วมสรงน้ำนำ ก็อยู่นำกันพี่น้อง ในเหตุการณ์ก็ ทางเพิ่นก็ได้หลายอยู่ ทางป้าสม ป้าหมายเนาะ ก็ได้หลายอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งแม่เฒ่าพญาผาน ว่าเป็นจังได
เดี๋ยวเบิ่งคอมเมนต์อยู่ เบิ่งคอมเมนต์ คอมเมนต์ที่แอดมินเนาะ แอดมินน้อยลงไป ลงไปได้หนึ่งมื้อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือในแอปสีฟ้าเด้ บ่แม่นในยูทูบ บางคนก็บอกว่า สาธุ สาธุ 20 ว่าซั่น บางคนก็บอกว่าปู่ย่ามาให้โชคจ้า บางคนก็บอกว่า 227
หืม
477 ก็มี
เออ
27 ก็มี 277 นี่เห็นบ่ ผู้นี้เพิ่นคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ 277 477 เพิ่นว่า
สอง
เอ้า ถ้าผู้ใดถืกนำคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนำสู่ผู้สู่คน ถือว่ามีดวงนำกัน มีวาสนาต่อกันว่าซั่นเถาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือว่าครอบครัวแอดมินน้อย
ครับ
คือว่าลูกหลานของคุณยายสังนี่คือว่าถืกหมด บ่ถืกจักเคียงหัว
ครับ
ถือว่ารับโชค รับโชคใส่ปีใหม่ไทย ถืกน้อยถืกหลาย แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดี
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งแม่เฒ่าจักหน่อย
ไปเบิ่ง ว่าแม่นรับผิดชอบหรอบ่พ่อใหญ่ผาน
พี่น้อง พามาเบิ่งแม่เฒ่าพ่อใหญ่ผานครับ ผู้ใดหมานพี่น้อง
ผู้ใดหมาน ผู้ใดหมานแน่ว่าซั่นเถาะ
ย่างอ้อมบ้านเลยแม่เฒ่าข่อย
แม่เฒ่าย่างอ้อมบ้านเลย
ถืกหลาย
เราดีใจ
ถืกหลายที่สุดตั้งแต่เกิดมา
ใครเปียงบ่ได้เอิ้นรถรีเฟอร์ ฮะ เปียงได้แม่ ดีใจบ่
ดีใจอยู่
ป๊าด ว่าแม่นเหยียบแม่นได้เอิ้นรถโอทด แต่ถ้าพาเกิดเป็นคนมา แม่สังว่าบ่ทันได้เคยถืกเลขหลายปานนี้จักเทื่อ เป็นได ผู้ใดถืกเนี่ย ตาใบถืกบ่
ถืกอยู่
ตาใบอยู่
โอ้
ในโทรศัพท์มันว่ะ มันเลยได้หลาย
บ่แม่นโทรศัพท์ นำมีนะ นำมีนำลูกเจ้าของ
บ่
ได้หลาย
คำผานเนี่ย 700 หลายไหน ไหนคำผาน
โอ้ย ได้หลาย อย่าให้เว้าเลย
หมู่อยู่โทรศัพท์มันบ่ได้ มันได้ทอดเข้าตัวตากัน หมู่ทอดสื่อทางโทรศัพท์
สุดยอด สุดยอด
เป็นไง
เราดีใจแฮง
เออ ดีใจจนขนลุก
แต่ว่า นี่ แต่ว่าเป็นแปลกอยู่เด้
แนวใด
แปลก คือว่าคันบางทีถือมันก็ถือง่ายๆ แหม คือว่าบ่ได้ตีหยังหลายเด้
คือตุ๊กข่อยนั่งอยู่
นี่ดอกอันนี้ถือคัก เพิ่นมาบอกคักๆ โชค
บ่ ยายหลอด ตุ๊กข่อยนั่งอยู่ บัดนี้ออกมา ที่แรกออกมาผู้หนึ่ง ออกมาตัวหนึ่งเนาะ บัดนี้ออกมาอีกตัวหนึ่ง ตัวซ้ำกัน ลายซ้ำกันเลยเด้
แปลกเดียวเนาะ
เออ ลายซ้ำกัน
ก็สิเห็นตัวหนึ่งอันที่แรกนั่น มันแล่นมาหาอีกตัวหนึ่ง ข้อยว่า เออ ข้อยเห็นก้อนหมู่นั่นมันโตใหญ่ๆ ส่ำแขนนี่เนาะมันแล่น
อันนี้
เอ้า งูหยังโตใหญ่แท้ ข้อยว่า
มองอยู่น้ำตก
เข้าน้ำตก
เออ เข้าน้ำตก
บัดทีนี้ข้อยย่างกลับขึ้นมาน่ะก็ฟันกันเลย ออกมาใกล้ๆ ส่ำรถเจ้านี่เด้ ที่จริงแล้วทุกคนอยู่ขวบสาหน่อยซื่อ
ก็บ่ตื่นทุกข่อย
เออ หมาก็บ่ตื่น
เห่าว่าซั่น
มันเสยเลยพ่อใหญ่ มันเกี่ยวกัน มันเสยเลย เอ้ย เกี่ยว โจเกี่ยวกันแล้วยกข้อขึ้นจังซี่สอง
บ่ โชค โชคคักๆ
อันนี้จะมันโชคหน่อย
โชคคักๆ
คันโชคหลายสิได้หลายกว่านี้ โชคกำลังสิมา
แต่ว่าอันคันงูบ่ได้มีโชคแล้วเนาะ บ่ได้เนาะ เออ บางนั่นก็งูเข้าเฮียนนั่นบุญแล้วนั่น เออ ก็ออกมาเลยที่เลย ก็ถืกง่ายๆ เลย ก็ซื้อตัวเดียวนั่นแหละ 4664 ก็ถืกโลด
บ่ว่าสิถืกก็ถืกง่ายๆ ซั่นดอก
อาจจะไปตลาด กูบ่ไปยามหรอก กูบ่มีแนวอยาก บ่มีแนวอยากได้ เจ๊สิกินหยัง
เป็นจั่งใด ดีใจคักบ่แม่
แต่ว่าเฟิร์สว่าแล้วเด้อ
เงินเป็นหา
เฟิร์สว่าแม่ไงว่าคันถืกเลขสิซื้อหมูกระทะให้มันกิน
กราบแม่ลูกกูแม่
เออ
บอกความ
ไทยอีกแล้ว
เย้ ถืกบอกกันนะ มันบ่ได้ว่าถืกน้อยถืกหลายเด้ มันว่าเย้ ได้กินหมูกระทะแล้วมันว่า แม่ใหญ่พร้อม แม่ใหญ่สิซื้อให้มันกินเนาะ
วงเล็บแม่ใหญ่
เออ มันจะถามก่อนตั้งแต่บ่เลขบ่ทันออกพุ่นเนาะ
มันเสือข่อยยังก็เรียกว่าให้ออก แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ถืกเลขแล้ว เอาหมูกระทะเด้อ
แต่ตัวสาย
เออ โอเคบ่
ซื้อเลยข่อย
บ่ถืกแล้ว
ตัวมัน
ลากราบเลย เออ ลากินหมูกระทะเนี่ยกราบเลย
ก็คือสิเป็นตาอยากแห้งติ
ซื้อโลด อันนี้ร้านดีปานนั้น
แต่เกี่ยวมันถืกรางวัลที่หนึ่ง
กราบกันจักกราบเนาะ มัน
ผิดตัวเดียว
ผิดตัวเดียว
มีตังค์
สองใบเลยทุกคน
สองใบ เอา
มันสับหม่องกันอยู่แหม
บ่อีอื่นกับผิดตัวเดียวชุดหนึ่งปาด
บ่เนี่ยมันสับหม่องกัน
บารุ่น บารุ่น
อันข้างหน้ามันไปอยู่ข้างหลัง
คือตัวมันกลับ มันกลับ มันสับ มันไกลแล้ว
เออ
บ่ล่ะ วันนี้มันนั่น มันขนลุก เห็นงูก็ว่าขนลุกแล้ว วันนี้ อันนั้นถืกหมดเฮียนจังซี่แหม
ป้าไม้ถืกหลายกันหมู่
ป้าไม้
ป้าไม้ได้เป็นหมื่น
โอ้ ดีใจ
ป้าไม้
พอเราอยู่ในเหตุการณ์นี่ เราซื้อเลข เราซื้อหลาย เราเป็นคนซื้อหลาย
น่าถือว่าเที่ยวมาดี
ลุงแดงก็ถืกหลายอยู่
ลุงแดงก็ได้หลายอยู่
ลุงแดงก็ได้หลายอยู่
ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ โชคหมานสำหรับผู้ที่เดินทางกลับไปทำการทำงาน ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพสู่ผู้สู่คนพี่น้อง เออ เอาจังมาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ทักทายสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่ง สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
บอก